สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับมาพบกับผม SuperLucky กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรม Canival นะครับผมก็คืออาผมได้รับคำถามมาหลายคำถามนะในข้อความในเฟซของผมนะเขาบอกว่าในส่วนของรางวัลนะรางวัลในส่วนอะไรเนี่ยคือคุ้มที่สุดนะแล้วก็ตัวละครเนี่ยที่มันสามารถที่จะใช้เพชร สองพัน เพชรหรือ สองพันห้าร้อย เพชรเนี่ยในการแลกนะครับแลกเปลี่ยนนะซึ่งมันถูกมากๆนะควรจะเก็บไว้ไหมนะครับสายฟรีควรทำยังไงนะครับสายเหมือนกับเซิร์ฟใหม่ๆควรจะแลกเก็บไว้ไหมนะวันนี้มีคำตอบแน่นอนนะครับก็สำหรับอันแรกนะที่ผมจะบอกเพื่อนๆนะคือหนึ่งในส่วนของแพ็ค แพ็คกิจกรรมนะในผ่านของตัวกิจกรรมเอ่อ Canival นี่นะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนๆเหมือนกับมีงบเติมนะผมคิดว่าเพื่อนๆควรจะเติมในส่วนนี้นะเพราะว่าเอ่อรางวัลเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีนะครับ เราสามารถที่จะเอากล่องพวกนี้นะจะมีกล่องหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะกล่องเนี่ยครับเลือกตัวละครนะสำหรับเพื่อนๆที่เซิร์ฟใหม่ๆเนี่ยนะก็คือสามารถแลกเก็บไว้ได้เลยนะครับในส่วนนี้นะอย่างเช่นนะผมมองเลยนะอย่างเช่นชิโนบุอย่างนี้นะครับก็คือสามารถเออซื้อแพ็คไปแล้วนะเอ่อสองตัวตอนนี้ก็คือประมาณแปดดาวถูกไหมครับถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยแลกพวกนี้ไปให้หมดเนี่ยก็คือมันจะมีทั้งอันนี้หนึ่งกล่องใช่ไหมครับหนึ่งกล่องนี้เพื่อนๆจะได้เป็นเก้าดาวนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าอ่ามาแลกเปลี่ยนในส่วนนี้นะเนี่ยก็ได้สองกล่องนะครับก็อันนี้ก็ไปอีกสองอันก็จะเป็นสิบดาวนะเพื่อนจะได้มีความแตกต่างจาก เอ่อเซิร์ฟของเพื่อนๆมากนะครับเพราะชิโนบุตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ป้องกันตัวละครของเพื่อนได้ดีเลยนะครับก็คือสมมุติว่าเอ่ออย่างเช่นของผมเนี่ยเซิร์ฟหกสิบสามนี่นะครับก็คือซื้อแพ็คมาแล้วนะแต่เป็นที่น่าเสียดายนะครับก็คือเซิร์ฟใหม่ๆเนี่ยอาจจะไม่มีชิโนบุนะเพราะว่ามันเอ่อมีการขายไปแล้วนะมันก็จะไม่วนกลับมานะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะลำบากนิดนึงนะสำหรับเพื่อนๆเซิร์ฟใหม่ๆนะครับที่ไม่มีชิโนบุมานะผมคิดว่านะแพ็คชิโนบุเนี่ยมันน่าจะมาถึงประมาณสักเอ่อเซิร์ฟเจ็ดสิบมั้งผมไม่แน่ใจประมาณนี้นะครับก็ลองไปดูนะครับสำหรับตัวของเพื่อนๆนะถ้ามีชิโนบุในส่วนนี้นะอ่าแปดดาวนะครับก็มาซื้อแพ็คนี้นะครับก็คือจะได้เป็นเอ่อในส่วนนี้คือสิบเอ็ดเอ้ยสิบดาวนะสิบดาวได้เลยนะครับก็คือคุ้มมากๆเลยนะกว่า patch ชิโนบุใหม่จะมานะก็อีกหลายเดือนนะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะผมไม่แน่ใจนะว่าอาทิตย์นี้เนี่ยจะมีการลดระยะเวลา patch หรือเปล่านะเพื่อนๆก็อดใจรออีกนิดนึงก็ได้ครับสำหรับการซื้อพวกของพวกนี้นะนะครับเพื่อที่จะเหมือนกับเออวางแผนนิดนึงนะว่าเราควรจะทำยังไงนะแต่ผมมองว่านะสำหรับชิโนบุเนี่ยมันเป็น meta นะ meta ตอนนี้เวียดนามก็เป็น meta อยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยแลกไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับกล่องแดงอันนี้นะครับ อ่ะส่วนต่อมานะครับก็คือเราซื้อกันนะซื้อกันเนี่ยผมบอกได้เลยนะเป็นแพ็คที่น่าผิดหวังมากเลยนะเพื่อนๆผิดหวังเพราะอะไรครับ เอ่อตอนแรกเนี่ยนะคือมันเหมือนกับคูณ หนึ่งพัน นะครับมันทำให้มีแรงจูงใจในการซื้อแพ็คนี้นะแล้วผมก็แนะนำนะว่าให้ซื้อเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันคูณ หนึ่งพัน นะก็คือสะสมไปเรื่อยๆนะว่าคือ สองพัน คนเนี่ยถ้าหากมันได้ หนึ่งพัน นะเป็นแรงจูงใจให้คนอื่นเติมแน่นอนนะและตอนนี้ ผมมองได้เลยนะว่า เนี่ยจะถึง สองร้อยห้าสิบ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะสำหรับแพ็คนี้นะ เพราะว่ามันไม่คุ้มมากๆเลยครับเหมือนกับโดนแกงอีกแล้วนะ เพราะว่าเหมือนกับผมไม่แน่ใจว่าตัวเกมเนี่ยเขาต้องการอะไรกันแน่นะ เพราะว่ามันคูณ หนึ่งพัน เนี่ยมันเป็นจำนวนของตั๋วแดงเยอะมากๆเลยนะครับ ก็คือการันตีนะ ผมมองการันตีนะคือ แปดร้อย ใช่เอ้ยแปด แปด แปดสิบ ใช่ไหมครับ สิบ ครั้งนะฮะ สิบ ตัวนะครับ ก็คือเออคือมันเฟ้อมากนะ สิบ ตัวเนี่ยก็คือเหมือนกับดวงแย่ๆนะ ดวงแย่ๆเลยนะ ก็แปดร้อยเนี่ยก็ได้ สิบ ตัวเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่านะในส่วนนี้เนี่ย ตอนนี้มันไม่คุ้มนะ แต่ถ้าให้พันหนึ่งนะ ผมก็จะเติมนะ จะเหมือนกับเอา ไอ ดี ไอ ดี เหมือนกับ ไอ ดี Super Lucky เติมไหม แต่ผมมองว่ามันไม่คุ้มนะ และอาจจะไม่ถึง สองร้อยห้าสิบ ด้วยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เติมไปละห้า ห้าทีมก็ประมาณ อ่า ร้อย ร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะ ก็ตามนี้นะ ก็คือโดนหลอกนะ นะครับ ก็ตาม ตามสภาพนะ นะฮะ ในส่วนนี้ผมไม่แนะนำให้เติมนะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งนะ ในส่วนนี้นะ เอ่อ ในส่วนของการแลกเปลี่ยนต่างๆนะ เพื่อนจะเห็นว่านะ มันหายากนะ ในส่วนของน้ำซุปนี่ใช่ไหมครับ ก็พยายามนะ พยายามที่จะนะ เหมือนกับ ทำ quest นะ ทำ quest เรื่อยๆนะ มันก็จะได้ในส่วนนี้มานะ แต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเติมแพ็คนี้นะ แพ็คตรงนี้นะ ก็จะดีมากๆเลยนะเพื่อนๆ แล้วก็ทำภารกิจให้ครบนะ ทั้งหมดนะ ก็คือมี ห้า ภารกิจนะ ทำให้ครบทั้งหมดนะ ก็จะได้ของมากมายนะ ในส่วนของตัวนี้นะ ถึงแม้ไม่เติมก็จะได้ของพวกนี้มา มา มาใช้นะ ก็คือเนี่ยพวกนี้กระดาษโคมเอย แล้วก็ดอกไม้นะครับ ก็คือสามารถที่จะเอามาแลกเปลี่ยนได้เลยนะครับ แล้วก็ของพวกนี้นะ ผมบอกได้เลยนะ มันสามารถที่จะเก็บไว้ใน อ่า ครั้งถัดไปได้นะครับ ส่วนสำคัญนะที่ผมจะบอกนะ ก็คือตอนนี้เนี่ยผมบอกได้เลยนะ เพื่อนๆมีคำถามในใจนะ ในส่วนของเรื่องของ อ่า ร้านค้าลดราคานี้นะครับ ว่าเราควรที่จะ เอ่อ แลกตัวละครหรือเปล่านะครับ ก็คือตอนนี้ผมมองว่านะ อ่า ราคามันถูกจริงนะ ราคามันถูกจริงมากๆเลยนะครับ แต่ว่า ลองดูนะ อันนี้คือเป็นความคิดของผมเองนะ สำหรับใครนะที่ เอ่อ ตั้งตัดสินใจอยู่นะว่าตอนนี้แพ็คแพทของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงของ อ่า อาคาสะนะ อาคาสะปีศาจเพิ่งเริ่มเล่นนะครับ หรืออาจจะถึงในส่วนของซาเนมิอะไรพวกนี้นะครับ ผมมองว่าอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือว่า เออ เพื่อนๆต้องดูนะว่าเพื่อนๆน่ะสามารถที่จะทำตัวละครเหล่านี้เนี่ยที่เพื่อนๆเลือกเนี่ยทำไปถึง สิบ ดาวขึ้นไปได้ไหมนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพื่อนๆแลกไปนะ ห้า ดาวเนี่ยมันก็ไม่ได้เห็นผลอะไรมากนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า skill ที่ได้รับเนี่ยมันไม่เต็มนะครับ มันได้ประมาณแค่เลเวลหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าหากเต็ม max เนี่ยมันเลเวลสามถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องเลือกนะ เลือกสักตัวหนึ่งนะ ไม่ต้องเลือกหมดแบบ แบบผมนะ คือของผมเนี่ยนะ คือผมเลือกเลือกหมดเพราะว่าผมต้องการทำทั้งหมดนะเพราะว่าในส่วนนี้ก็คืออย่างเช่นชิโนบุนี่ผมบอกนะอันนี้ก็กลายเป็นสี่ตัวนะถ้าหากเพื่อนๆซื้อแพ็คนั้นไปนะก็กลายเป็นสี่ตัวแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าเลยนะสำหรับเรื่องนี้นะมันขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะทำตัวละครที่เพื่อนๆเลือกเนี่ยไปถึงสิบดาวหรือเปล่านะแต่ถ้าเพื่อนๆบอกว่าอ้าวก็เลือกก็ก็มันถูกดีเนี่ยก็เลยก็เลยเลือกไปนะก็ก็ไม่ผิดนะครับก็สะสมไว้ได้นะครับแต่ว่าเพื่อนๆต้องดูหน่อยนะว่าเออตัวนี้เพื่อนๆชอบหรือเปล่าหรือเพื่อนๆต้องการในทีมหรือเปล่านะก็คือสามตัวนี้มันดีหมดนะแต่ว่าสำหรับสายฟรีเนี่ยผมมองว่านะ เราต้องเลือกตัวดีๆนะเราต้องเลือกให้มันแบบอ่ะตัวนี้เราทำสิบดาวได้นะหรือว่าณปัจจุบันเนี้ยเพื่อนๆมีเพชรน้อยสำหรับสายฟรีเนี่ยต้องการที่จะไปเอ่อเปิดในส่วนของอาคาสะปีศาจหรือสะสมเพชรไว้เปิดในส่วนของซานิมินะเพื่อที่จะทำให้ผ่านด่านได้ง่ายเนี่ยผมมองว่ายังไม่ควรที่จะซื้อในส่วนของ อ่าแพ็คตัวละครนี้ไปนะครับเหมือนกับ ผมมองว่านะเดี๋ยวมันก็จะวนมาเรื่อยๆนะเราก็สามารถที่จะมาแลกได้นะครับยิ่งนะในกรณีที่มันล่นระยะเวลา patch นะเราก็สามารถที่จะตัดสินใจได้อีกนะว่าเราควรที่จะ ทำไหมหรือว่าเราควรที่จะ หยุดไหมหรืออย่างเงี้ยเราควรจะเก็บเพชรสะสมไว้ก่อนครับเพราะว่าผมมองว่านะในส่วนนี้มันก็วนมาเรื่อยๆนะอาจจะเปลี่ยนตัวนะแต่มันก็ไม่ไม่ได้อะไรมากนะ สำหรับใครที่แบบเหมาะสมที่จะซื้อพวกนี้นะก็คือเรา ตั้งใจที่จะทำตัวละครพวกนี้อยู่แล้วนะสิบดาวขึ้นไปนะอันเนี้ยเหมาะสมมากเลยครับที่จะทำนะอย่างเช่นอย่างผมเนี่ยผมซื้อแพ็คไว้แล้วเนี่ยก็คือได้สองตัวถูกไหมครับก็คือจะเป็นอีกตัวหนึ่งจะเป็นเก้าดาวเนี่ยฮะก็คือจะเหมือนกับเพิ่มระดับไปอีกนิดนึงนะเพื่อที่จะใช้งานได้นะครับแต่ถ้าหากว่าในอนาคตมันมาอีกเนี่ยเอ่ออีกสองตัวก็เป็นสิบดาวนะเราก็ทำกันดูนะอย่างเช่นแบบอย่างเช่นในเซิร์ฟสามสิบสองของผมเนี่ยนะผมมีในส่วนของมิสเตอรี่ใหม่นะผมก็จะซื้อนะเพราะว่า เพราะว่าผมจะต้องการปั่นตัวละครถูกไหมครับถ้าหากว่าเราไปซื้อในแพ็คปกติเนี่ยนะก็ต้องเสีย สามหมื่น ใช่ไหมสองตัวก็ หกหมื่น แล้วนะแต่เนี่ยมันลดไปหมื่นหนึ่งนะก็ควรที่จะเก็บไว้นั่นเองนะครับ สำหรับเรนโงคุนะถ้าเพื่อนๆแบบสมมติว่าในเซิร์ฟผมเนี่ยผมไม่ต้องการที่จะทำถึงสิบเอ็ดดาวเนี่ยผมทำสิบดาวเนี่ยผมก็รออ่ากิจกรรมถัดไปได้นะสำหรับเรื่องของเรนโงคุเนี่ยครับ คือการทำแบบพวกนี้นะผมมองว่านะ มันมันขึ้นอยู่กับเรื่องของการที่เรามีทรัพยากรหรือว่าเรามีเพชรเพียงพอหรือเปล่าที่จะรันไปตาม patch นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองบอกได้เลยนะ สำหรับสายฟรีนะครับไม่ควรที่จะกดนะไม่ควรที่จะกดตรงนี้นะครับควรที่จะเล่นตาม patch ไปนะครับ ถ้าหากว่ามัน เอ่อล่นระยะเวลาตัวละครเป็นปัจจุบันทั้งหมดทุกเซิร์ฟจริงเนี่ยก็ค่อยมาตัดสินใจอีกทีนึงนะครับแต่ว่าในส่วนของเรื่องของการเลือกตัวละครเนี่ยเพื่อนๆต้องดูในส่วนของว่ากำลังของเพื่อนหน่อยนะว่าเพื่อนสามารถที่จะทำตัวเหล่านี้เนี่ยสิบดาวหรือเปล่านะอย่างขั้นอย่างท่านต่ำสิบดาวนะก็คือตอนนี้มันอยู่สิบสองดาวใช่ไหมครับสิบดาวได้พอเล่นได้นะครับสำหรับสายฟรีนะผมแนะนำในส่วนของตัวเรนโงคุนะเรนโงคุเลยนะครับเพื่อที่จะผ่านด่านได้ง่ายนะณตอนนี้ถ้าหากเพื่อนๆถึงแพทซาเนมิเนี่ยนะฮะเราสามารถที่จะ เก็บในส่วนของเรนโงคุไว้ได้นะสำหรับสายเติมไม่ไม่มากนะแต่ว่าซื้อแพ็คของตัวเรนโงคุไปแล้วนะแล้วทีนี้แพ็คของเอ่อแพ็คเรนโงคุสนามรบก็ยังมีอยู่นะเพื่อนสามารถซื้อเรนโงคุไปไว้ได้นะครับแล้วก็ทำเป็นเก้าดาวได้เลยนะครับสำหรับเซิร์ฟใหม่ๆนะผมคิดว่านะเรนโงคุตอนนี้เนี่ยสำคัญมากๆในการผ่านด่านนะครับยิ่งเพื่อนๆอยู่ใน patch ของในส่วนของซันเนมิแล้วเนี่ยนะก็จะมี combo นะก็คือในส่วนของอากาศปีศาจนะครับแล้วก็ซันเนมินะแล้วยิ่งมีในส่วนของเรนโงคุไปเนี่ยเพื่อนๆจะผ่านด่านได้ง่ายเลยนะครับ แต่ว่าถามว่าผ่านด่านได้ง่ายขนาดไหนนะมันก็ขึ้นอยู่กับของที่สวมใส่นะครับแล้วก็ทีมของเพื่อนด้วยนะครับก็คืออาจจะต้องหาอะไรเพิ่มเติมนิดนึงนะมันไม่ใช่แบบอุ้ยเก่งเลยนะแต่ว่ามันช่วยผ่านด่านได้อย่างดีนะอย่างเช่นผ่านรถด่านรถไฟเนี่ยการมีเรนโงคุเนี่ยมันก็จะเผาพิษเออเผาแล้วก็ในส่วนของเลือดออกนะได้แรงมากนะ combo กับซาเนมิด้วยนะยิ่งแรงนะแล้วมีอากาศเป็นตัวแทงนะใส่ได้สามตัวนะสมมุติว่าเพื่อนๆไม่ได้ซื้อแพ็ครายเดือนนั่นน่ะก็สามารถที่จะผ่านไปเรื่อยๆได้เลยนะครับเรากดข้ามไม่ได้ก็จริงนะแต่เราก็มันก็ทำให้ระยะเวลามันสั้นลงนะเหมือนว่าเพื่อนๆใส่หก หกตัวใช่ไหมแต่ว่านะหากมีสามตัวนี้เพื่อนๆใส่แค่สามตัวก็พอนะก็จะผ่านด่านรถไฟได้อย่างง่ายดายนะครับก็มันขึ้นอยู่กับการจัดทีมองค์ประกอบหลายๆอย่างที่เพื่อนๆต้องต้องทำนะแล้วอย่างหนึ่งนะตอนนี้มันมีกิจกรรมในส่วนของ อ่า พี วี พี นะ พี วี พี All Star นะเพื่อนๆอ่าไปเก็บนะในส่วนของเอ่อ Artifact นะ Artifact ในส่วนของประคำแดงนะก็จะช่วยในเรื่องของการใช้ท่าไม้ตายได้ใน turn แรกนะครับใส่ให้ซาเนมินะครับหรือว่าใส่ให้เรนโงคุก็ได้นะครับเพื่อที่จะเผาศัตรูได้นะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยผมบอกได้เลยนะว่าในส่วนของเรนโงคุเนี่ยมันมีพิษด้วยนะมันพิษมันมีพิษได้ไงนะครับนะหากว่าในในส่วนของเรื่องของความสามารถมันไม่มีพิษเลยนะแต่ว่ามันช่วยให้ความแรงพิษแรงขึ้นใช่ไหมครับ ซึ่งนะครับไอพิษตรงนี้มันได้มาจากอาวุธประจำตัวนะของเรนโงคุเองนะครับต้องบอกเลยนะครับอาวุธประจำตัวของเรนโงคุเนี่ยดีมากๆเลยครับก็คือสามารถที่จะ กันมึนงงนะครับการมึนงงด้วยนะครับถ้าหากโดนอากาศไฟจนเบื่อแล้วมึนงงเนี่ย อาวุธของเรนโงคุเนี่ยป้องกันมึนงงได้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็สามารถปล่อยท่าไม้ตายได้เลยนะครับแล้วที่สำคัญที่สุดนะในส่วนของ อาวุธประจำตัวของเรนโงคุเนี่ยนะมันมีทำให้เราสามารถใช้พิษได้นะครับทำให้ศัตรูติดพิษด้วยนะครับเราก็จะเป็น combo สามอย่างด้วยกันก็จะมีเผาเลือดออกแล้วก็พิษนะครับซึ่งนะผมบอกได้เลยนะมันครบเครื่องมากๆเลยเพราะว่าถ้าหากคู่กับซาเนมิเนี่ยที่มีเลือดออกด้วยแล้วเนี่ยแล้วซาเนมิเนี่ยมันก็ มีในส่วนของเรื่องของการ buff ความแรงของเรื่องของอะไรฮะของเลือดออกพิษและเผาด้วยนะครับนั่นทำให้ความแรงของเรนโงคุเนี่ยที่องค์ประกอบครบสามเนี่ยแรงเข้าไปอีกนะครับแล้วในส่วนของนี่ฮะในส่วนของชิโนบุนี่นะก็มีในส่วนของการติดพิษด้วยนะก็คือติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะในส่วนของแถวหลังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองได้เลยนะว่าในส่วนนี้มัน combo กันได้อย่างดีนะครับก็อาจจะ จัดทีมอะไรที่เพื่อนๆต้องการนะ แต่ผมคิดว่าตอนนี้ meta นะตอนนี้นะ ก็จะเป็นซานามินะ แล้วก็เป็นเรนโงคุแน่นอนนะ แล้วก็ ตัวอื่นนะที่ผสมกันนะ แต่ว่าสองตัวนี้ผมคิดว่าเป็น meta นะตอนนี้นะครับ ก็ลองไปเลือกลองไปทำลองไปดูนะในทีมของเพื่อนขาดอะไรนะครับ ก็มาดูกันนะครับ แต่ที่ผมยังไม่ได้เลือกในส่วนของมูจิโร่เนี่ย ผมมองว่ามูจิโร่เนี่ยมันตีบอสใช่ไหมอย่างที่ผมเคยบอกไปว่า ผมต้องการที่จะตี พี วี พี นะ ไม่ได้ตีบอสมากนะ ก็อาจจะเดี๋ยวคงคิดในอนาคตนะว่าควรที่จะอ่าเปิดไหมหรือยังไงนะ เดี๋ยวค่อยว่าในทีในส่วนนี้นะครับ ก็นะครับสำหรับการแลกนะ เป็นคำถามที่เพื่อนถามผมมาเยอะพอสมควรนะ ก็ได้คำตอบมาแล้วนะครับ ก็คือผมสรุปง่ายๆคือสายฟรีเนี่ยยังไม่ควรที่จะ เติมไปจะแลกไปนะ แต่เพื่อนคิดว่าในอนาคตเนี่ยเพื่อนจะทำในส่วนของเรนโงคุนะ ให้สิบดาวขึ้นไปนะ ก็แลกนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่ เราเลยนะว่าเราจะเล่นสายไหนนะ ก็คือถ้าอยากได้ ต้องการเยอะนะ ก็จะมีส่วนในของวิทรินะครับ หรือว่าเราต้องการ support ก็ในส่วนของชินบุก็ได้นะ ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับ ก็คืออยู่ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันอยู่ที่ทีมของเพื่อนอ่ะ จะชอบแบบไหน ชอบทีมบุก ชอบทีมสนับสนุน ชอบอะไร หรือว่าชอบทั้งหมดเลย ก็เลือกทั้งหมดเลยนะ ถ้าหากเพื่อนเป็นสายเติมจริงๆนะ ก็เลือกทั้งหมดได้นะครับ ก็ สำหรับเรื่องของร้านค้าลดราคา แล้วก็กิจกรรม Canival เนี่ย ก็น่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนแล้วนะครับ ว่าเอ่อควรที่จะซื้อแพ็คหรือไม่ ควรที่จะเอ่อซื้อแพ็คอะไรนะ แพ็คเอ่อเพชร แพ็คอะไรก็แล้วแต่นะ แพ็คนี้นะ แพ็คในส่วนของซื้อกันไหมนะ หรือแพ็คของผ่านไหม หรือว่าจะแลกเปลี่ยนยังไงนะ ก็คือมา มา ก็น่าจะ มาดูมาชมนะ ก็จะได้แนวคิดใหม่ๆนะ จากที่แบบ เอ้ย จะซื้อไหม จะอะไรไหม อีกทีนึงครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ